ขุดได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ครั้งนี้บ่ขุดว่าซั่น อันนี้ก็จะเป็นต้นสตรอเบอรี่ ทางนี้ก็จะบ่ขุด หม้องนี้บ่เฮ็ดอิหยังเนาะ สามปีแล้วบ่ได้ปลูกหยังเลย ว่าง แต่กี้ย่าปลูกเบิดตรงนี้เนาะ เทิงบักแตง มันฝรั่ง แล้วก็สลัด แครอท เลาปลูกหมด แต่ตอนนี้เฒ่าแล้วบ่มีแรงขุดพี่น้อง ขุดไว้ท่าปลูกมันฝรั่ง แต่ว่าจะขุดอีกอยู่ มื้อหน้า คิดว่าขุดจนถึงต้นสตรอเบอรี่พู้นแหละเนาะ สั่วสิถึงเวลาเพาะปลูก ก็จะปลูกมันฝรั่งแล้วก็ต้นมะเขือเทศ แล้วก็สลัดเนาะ เบิ่งว่าย่าเลาสิปลูกดอกไม้บ่ หญ้าก็เสร็จแล้ว ตัดเสร็จแล้ว